คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้ครับปอมพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับเดี๋ยวอันนี้เรียกว่าเขาเรียกว่า All New Mazda BT50 ซึ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคุณผู้ชม วันนี้ครับถือเป็นโอกาสดีครับที่ทางบริษัท Mazda นะครับได้เรียนเชิญทีมสื่อมวลชนในการทดสอบรถ All New Mazda BT50 วันนี้ก็เส้นทางจากกรุงเทพครับที่เราเริ่มจากศูนย์ Mazda JP นะครับถนนกาญจนาภิเษกนะครับแล้วก็วิ่งมุ่งตรงมาที่ ภูผาป่าสนจังหวัดราชบุรีแห่งนี้นะครับ ซึ่งสไตล์ของตัวรถเนี่ย ถือเป็น All New กระบะ ที่ Mazda พลิกโฉมใหม่นะครับในเรื่องของการออกแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภายนอกแล้วก็ภายในนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ 2 แบบคุณผู้ชม 1.9 กับ 3.0 ครับก็ 1.9 อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็อยู่ประมาณ 16 กิโลเมตรต่อลิตรครับแต่ถ้า 3.0 นี่ก็อยู่ประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ในช่วงขามาเนี่ยผมก็มากับในกลุ่มของ Bumper to Bumper นะครับเราได้ขับตัว High Racer ครับเป็นตัวนี้สีขาว เรียกว่าเป็นรถที่ถูกออกแบบมาใช้งานในเมืองนะครับวิ่งต่างจังหวัดได้สบายๆ ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันพอสมควรเลยครับแล้วก็ช่วงล่างในสไตล์ ที่เป็นกระบะแบบนี้มันค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับเดินทางต่างจังหวัดเร่งแซงเนี่ยได้พอตัวนะสำหรับ 1.9 อันนี้ผมบอกเลย แต่ว่าถ้าให้จะเกิดความมันแล้วก็สนุกสนานเนี่ยต้องรอ EP ต่อไป เพราะว่าผมอยากรู้ว่าสมรรถนะของ 3.0 เนี่ยกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะมันเป็นยังไงนะครับซึ่งเส้นทางวันนี้อย่างที่บอกครับออกจากกรุงเทพมาถึงราชบุรีนะระยะทางประมาณ 160 กิโลเมตรนะครับเราเดินทางมาแวะพักอยู่จุดหนึ่งก่อนที่จะมารับประทานอาหารที่ภูผาป่าสนแห่งนี้ก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับแต่ว่าเราใช้เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งคือวิ่งเข้าบ้านโป่งนะครับแล้วก็ไปที่ ผ่านนครปฐมกลับอีกเส้นหนึ่งนะครับก็ในช่วงบ่ายๆ ระยะทางก็คงเป็นลักษณะของการเดินทางเขาเรียก one day trip นะครับกับ All New Mazda BT50 แต่ว่าภายในนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมครับ เอาคุณผู้ชมภายในวันนี้เอาคร่าวๆก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราไปได้สัมผัสจริงๆในสายออฟโรดจะเห็นว่าระบบการทำงานของเขาเป็นยังไง อย่างที่บอกครับ ภายใน All New Mazda BT 50 นะครับ มันนั่งเนี่ย อารมณ์เหมือนไม่ใช่รถกระบะ อารมณ์เหมือนเป็นในสไตล์แบบรถ crossover หรือว่าในสไตล์ของรถเก๋งนะครับ ยกพวงมาลัยมาเลย จะเห็นว่ารูปทรงเนี่ยก็คือพวงมาลัยในสไตล์ของรถเก๋งของ Mazda แหละ หน้าจอสัมผัสนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ได้สบายๆ ระบบแอร์แยกอัตโนมัติซ้ายขวา อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะปรับนะครับ แต่สำคัญเลยคือเรื่องของระบบขับเคลื่อน4ล้อครับ เป็นแบบไฟฟ้าเหมือนกันนะ สามารถที่จะบิดเป็นขับ 2 เป็นขับ 4 ความเร็วไม่เกินสัก 80ถึง100เนี่ย บิดได้สบายๆนะครับ แต่ถ้าจะเป็น four low ปั๊บต้องหยุดสนิท เข้าเกียร์ว่างนะครับ แล้วก็กดลงไปเขาเรียกว่า push นะครับ กดแล้วก็บิดมาทางขวาได้เป็น 4L ได้เป็นขับ 4 นะครับ แต่ระบบช่วยเหลือเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าของในเรื่องของขับ 4 นะ จะมีเรื่องของระบบควบคุมความเร็วขณะลงเนินอ่ะ อันเนี้ย น่าจะมีในทุกรุ่นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ที่มีมาให้นะครับที่ Mazda ไม่เคยมีมาก่อนเลยนั่นคือ diff lock หลังนะครับเป็นระบบล็อกเฟืองท้ายทำให้ล้อหลังละซ้ายขวานะหมุนพร้อมกันเป็นเหมือนเต็ดร้อยนั่นแหละก็มีมาให้ด้วยนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับเลือกได้เป็นเกียร์ออโต้กับเกียร์อัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเป็นขับ 4 เนี่ยจะเป็นรุ่น 3,000 ซีซีเท่านั้นก็ แรงม้าอยู่ประมาณ 190 แรงม้า แรงบิดอยู่ 450 นิวตัน ก็เกือบเกือบ500 นะครับ แต่ถามว่าคอนเซปต์ของ Mazda ที่ออกมาเป็นตัวเนี้ยไม่ได้เน้นเป็นสไตล์ออฟโรดหรือว่าลุยจ๋าขนาดนั้นนะ แต่เพียงแต่ว่าสามารถที่จะใช้งานได้นะ เพราะว่าเราได้คุยกับทางผู้บริหารเขาก็บอกแล้วว่าในสไตล์ของ Mazda เนี่ยจะเป็นรถใช้งานในเมืองนะครับ รถเขาเรียกว่า เอาง่ายๆเหมือนกระบะหรูนิดนึงตามสไตล์นะครับ เข้ามาฟังก์ชันข้างในก็ค่อนข้างหรู แต่ว่ามีระบบขับเคลื่อน4ล้อเข้ามาเพื่อให้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ส่วนเรื่องภายในก็ตามสไตล์ครับ ออกแบบมาค่อนข้างที่จะดูแล้วดุดันนะครับ มีพวกลำโพง surround แล้วก็มีไฟ มีระบบเบรก มีถุงลมเต็มระบบนะครับ อันนี้ฟังก์ชันคร่าวๆภายในนะ เอาไว้เดี๋ยวเราได้รถขับ4มา แล้วเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าระบบของเขาทำงานยังไง แล้วมันนุ่มนวลขนาดไหนดีกว่า ซึ่งวันนี้จริงๆเราเดินทางมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับนะครับ ก็ดูว่าในระหว่างกลับนั้นจะสนุกสนานขนาดไหน นะครับ คันนี้คุณผู้ชม All New Mazda BT 50 ในสไตล์ 4x4 เดี๋ยวต้องอดใจรอใน EP ต่อไปผมต้องพาไปในสไตล์ของ Off-Road ให้เห็นลักษณะของระบบการทำงานในระบบขับเคลื่อน4ล้อดีกว่านะครับ ซึ่งจริงๆวันนี้ one day trip เนี่ย1วันเนี่ยเราออกเดินทางมาประมาณ 160 โลกับอีกประมาณ 170 กว่าโลนะครับ ก็อยู่ประมาณไม่เกิน 350 โลต่อวันนะครับ กิจกรรมใน 1 วันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การมาพักทานอาหาร มาชิลๆร้านกาแฟหรือจะมาตั้งแคมป์นะครับ ซึ่งสไตล์ช่วงนี้แคมปิ้งกำลังมาแรง <laughs> จุดกางเต็นท์เนี่ยหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมากนะครับ ฉะนั้นรถที่ถูกออกแบบมาเป็นสไตล์ของกระบะแล้วก็ไม่ได้เป็นสไตล์ที่ลุยโหดมากนะครับ ฉะนั้นในลักษณะของการแคมปิ้งไม่ว่าจะเป็นการลากจูงรถบ้าน หรือว่าได้เป็นบรรทุกของมาสไตล์แคมปิ้ง ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าในระบบขับ4เนี่ยต้องรอติดตามชมนะครับ วันนี้ 1 วันครับกับ All New Mazda BT50 ต้องลาไปก่อน สัปดาห์หน้าจะพาไปไหน รอติดตามชมครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ